พื้นมันเปียกนะลูก พื้นเปียก พื้นเปียก โอ้ยโอ้ยหลุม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  เจอหลุมไปตรงนี้ นู่นนู่นนู่นดูลุงเขามา ดูลุงเขามานี่ ไปสวัสดีก่อนอย่าวิ่งแรง อย่าวิ่งแรงลูกอย่าวิ่งแรง อย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรง ได้หลายรอบยังครับ <laughs> ครับ เนี่ย ตายกเวทด้วยวิ่งด้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
ชื่ออะไรคะ
<laughs> บอกชื่อก่อนลูกชื่ออะไรลูก บอกตาสิ <laughs> อย่าลงนั่นอย่าลงนั่น เอาอีกแล้ว เปื้อนลูกเปื้อน